หลวงพ่อ พระราชปริยัตยากร ท่าน บอกให้หลวงตาทราบ ทั้งนั้นที่หลวงตาไม่ได้ถาม ไม่ได้กราบเรียนถามท่าน แต่ท่านเมตตา ตรงสถานที่เรานั่งอยู่นี้ เป็นอุโบสถเก่า เรียกว่าสิมเก่า ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมาเยี่ยม ตั้งแต่แรกๆ เมื่อท่านมาเยี่ยมหลวงตาก็กราบท่านอยู่ที่ศาลา หลังเล็กที่รื้อออกไปเหลือซีกเดียว เมื่อกราบเรียบร้อยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ดูโน่นดูนี่มองโน่นมองนี่ ก็เลยปรารภกันมาว่าโอ้ วัดเก่าสันติสุข เจริญไว้อยู่ดอกเด้อพะนะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นเปยเปยโลด หลวงตาก็เลยกราบเรียนถามเพิ่น มันเป็นอย่างน้อขณะจะที่เจริญไว้ มีแม้พะนะ หลวงตาก็กราบเรียนมากับผมออกมาบ่มีอย่างได้กับผม หลวงพ่อยังยืนยันมี หลวงตาก็กราบเรียนย้ำพอดีว่ากับผมออกมาบ่มีอีหลีเด้อครับผมมีแม้พะนะ ก็เลยกราบเรียนเพิ่นออกมากับ มีแต่โพ้นโบสถ์นี่แล้วครับผมก็ว่าซั่น ออกมาใหม่ๆกับป่ามันก็หุ่มหมดอยู่ว่าซั่น ปูกอบพระครูวิจิตรจารย์พระครูวิจิตรรัญญธรรมเป็นต้น ออกมานับกันมือแรก หลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นว่าอยู่หันหลักพะนะ หลวงตาก็เลยกราบเรียนเพิ่นอีก อัน หลวงพ่อเพิ่นว่า <coughs> มันมี วัตถุโบราณ อันนี้หลวงพ่อเว้าเสียเลยในวัตถุโบราณนะ อยู่หันหลักว่าซั่น หลวงตาก็กราบเรียนเพิ่นอีกว่า กับผมก็ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เว้าเพิ่นฟังเขาเจ้ามาลักขุดสองเทื่อแล้วครับผม กับผมออกมาแรกๆนะ ยังเห็นมันเป็นหลุมเกือบเพียงหัวเข่าเพียงมองสะดือโบสถ์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ว่าขุดก็บ่พอขุดก็บ่ได้ดอก โบราณเพิ่นบ่โง่ดอกเพิ่นว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นเลยเว้าต่อไปว่า สิสร้างอยู่บ่โบสถ์ที่เฮ็ดอยู่บ่โบสถ์เพิ่นนะ หลวงตาก็เลยกราบเรียนเพิ่นว่ากะคิดอยู่กับผมคันพอเป็นพอไปได้ก็สิสร้างอยู่กับผม คันสร้างหลวงพ่อฝากเด้อเพิ่น ห้ามขุดห้ามกลห้ามไถ มองพ้นโบสถ์เนี่ย ให้สร้างครอบโลดเด้อจื้อไว้เพิ่นว่า ให้เฮ็ดตามนี่ อันนี้คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นเมตตาอีหลี หลวงตากราบเรียนจังได๋เพิ่นก็ยืนยันคือเก่า อันนี้ก็เลยปาลูกให้ฟังอยู่เพราะฉะนั้น เฮาเลิกจากนี้ไปปุ๊บแล้วก็เวียนเทียนอ้อมซะก่อนเอารอบเดียวคำโบสถ์ใหญ่ คันสามรอบที่คักเติบอยู่ ครับเอารอบเดียว จังที่นะ <coughs> แล้วจะคอย ไปบูชา อันอยู่นี่หันที่ที่บอกมันฟังนะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นเลยว่าวัตถุโบราณ บัดนี้ <coughs> เข้าไปบูชาที่หอพระไตรรัตน์มัน อายุนาโบสถ์นี่ก็หลวงพ่อนาคองค์แสนเป็นต้นพุทธมหาปรินิพพาน เป็นต้น อันนี้หลวงตาบรรจุรัตนมงคลแสนกว่าองค์ โยมวรฤทัยกลมเกลียวครับ คุณแบ่งบวชคุณแบ่งเนี่ยนี่ ใช่แล้วคุณแบ่ง แบ่ง เออ เห็นบอก บุญหลายเนี่ย <coughs> เราบริจาคสามหมื่นก่อน ในงานบวชหลานหลานชาย บัดนี้ <coughs> นอกจากรัตนมงคลของวัดเก่าแล้วก็เพิ่นเอามารวมบรรจุ บ่หน่อยปานใด แล้วก็เป็น <coughs> การทำพิเศษพระเฮ็ดเองเบิดครับจันกุ้งผ้าโมเฮ็ด <coughs> แล้วก็ บรรจุรัตนมงคลบวชเฉลิมพระเกียรติเป็นสองเถื่อหรือเท่าไหร่นี่แหละ บ่ต่ำกว่าสองเถื่อบรรจุครับ <coughs> แล้วก็เข้าอันหอพระไตรรัตน์หอพระแก้ว ไปสักการะรอยพระพุทธบาท นี่มันคนละส่วนละส่วนนี่ดีนะ รอยพระพุทธบาท และนอกจากนั้นก็บุรพาจารย์เจ้า ทั้งหมดครับพระบรมสารีริกธาตุ เอาอยากหันกับพูนไปถาวรเจติยมหาวิหาร พระพุทธสันติสุขไพศาลอุดมมงคลจักรวาลประสิทธิ์ อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาวีระวงศ์ สร้างพระประธานแล้วปี สามเก้า ฉลองอายุครับ เจ็ดสิบเก้า ย่างเข้าแปดสิบ แล้วก็ถาวรเจติยมหาวิหารสร้างอยู่เก้าเดือน เบิดไปสามล้านกว่าบาท ก็มาเฉลิมฉลองอายุวัฒนมงคลพนอีก เป็นสมเด็จแหละครับบัด แล้วก็บรรจุพระบรมสารีริกธาตุทั้งใส่องค์พระประธานและยอดเจดีย์ เอาจากหันก็ลงไปพูนบัดนี้ ปราสาทธรรมสังเวช อันนั้นเป็นที่ ระลึกเป็นกรณีพิเศษ หลวงตาก็เลย ให้พระเจ้าพระสงฆ์ของเราคณะช่าง สร้างสังเวชนียสถานสี่ตำบล เพื่อจะได้ระลึกนึกถึงสมเด็จพ่อ ที่พระองค์บำเพ็ญบารมี คุณงามความดีทุกประการ เมื่อบำเพ็ญบารมียี่สิบอสงไขยกำไรกแสนมหากัปแล้ว พระองค์ก็จึงได้มา สู่โลกมนุษย์ พระนางสิริมหามายา พระราชพระพุทธมารดา ประสูติที่สวนลุมพินี อันนั้นคือสถานที่ประสูติ เมื่อพระองค์ <coughs> ทำหน้าที่ของกษัตริย์สมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว พระองค์ก็เสด็จออกอภิเนกสกรม เสาะแสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ก็คือพระนิพพาน พระองค์เป็นถึงกษัตริย์พระองค์ยังเสด็จออก ตรัสรู้ที่ริมฝั่ง แม่น้ำ เนรัญชลา ที่ควงพระศรีมหาโพธิ์ เมื่อพระองค์พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงแล้ว ชำเลืองดูสัตว์โลก จะเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรจะเป็นชาติใดๆแม้เทวดามารพรหม เป็นต้นก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด <coughs> เมื่อพระองค์พ้นจากทุกข์จึงมีพระมหากรุณาธิคุณ โปรด เวไนยสัตว์ มีปัญจวัคคีย์เป็นพวกแรกปัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม ด้วยบุญกุศลบารมีที่สร้างไว้ปรารถนาไว้ อันนั้นคือธรรมเมกสถูป <coughs> ส่วนที่ตรัสรู้นั้น เจดีย์พุทธคยา เมื่อพระองค์บำเพ็ญ ประโยชน์ผู้อื่นทีนี้ ที่พุทธคยานั้นบำเพ็ญประโยชน์ตนสมบูรณ์ แล้วพระองค์ก็บำเพ็ญประโยชน์ผู้อื่น คือการแสดงธรรม ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ จนเป็นเหตุให้ผู้มีบุญทั้งมนุษย์และเทวดา ได้เข้าถึงธรรมพ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ผู้ที่ยังไม่เข้าถึงธรรมก็มีโอกาสเข้าถึงพระรัตนตรัย ได้บำเพ็ญกุศลบารมีธรรม เมื่อพุทธศาสนาของเรา มั่นคงถาวรดีแล้ว พระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน หลวงตาก็เลยสร้างไว้เป็นอนุสรณ์ สมเด็จพ่อตรัสไว้ผู้ใด <coughs> ใครก็ตามถ้าจะไปท่องเที่ยวที่ใดๆก็ตาม สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ สังเวชนียสี่ สังเวชนียสถานสี่ตำบล ที่ประสูติตรัสรู้ปฐมเทศนาและปรินิพพาน <coughs> อันนี้เกี่ยวกับสมเด็จพ่อโดยตรง และนอกจากนั้นหลวงตาก็ พาคณะสงฆ์ญาติโยมสร้าง ปราสาทธรรมสังเวช เพื่อจะได้ ระลึกนึกถึงสังฆคุณประการแรก พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีหลวงปู่มั่น เป็นต้น และก็นอกจากนั้นพ่อแม่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ตามลำดับ จนถึงพระเล็กเณรน้อย ใครก็ตามตั้งใจบวชในบวรพุทธศาสนา แล้วก็มรณภาพ กับผ้าเหลืองพูดสั้นๆตลอดชีวิตนั่นเอง หลวงตานี่บูชาทั้งหมด บูชาจิตใจอันเลิศจิตใจอันประเสริฐ จิตใจที่หนักแน่นในคุณของพระรัตนตรัย หลวงตาจึงพาทำไว้ อันนี้เราไปสักการะบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เพื่อระลึกนึกถึง และนอกจากนั้นทางแม่ชีหลวงตาก็สร้างเอาไว้เพื่อเกิดความสะดวก ญาติโยมก็สร้างให้เพื่อความสะดวก ผู้มีคุณต่อบวรพุทธศาสนาทั้งหมดเลย สรุปลงสั้นๆอันนี้คือสถานที่ที่สำคัญ และนอกจากนั้นเราก็พร้อมกันออกไปข้างนอกจุดเทียนสิบเล่ม ให้พระมหาเต๋ามหาออดี้เป็นต้นไปจัดเรียบร้อยแล้ว อันนี้อนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อ ตามรอยหลวงปู่มั่น นอกจากนั้นก็หลวงปู่เสาหลวงปู่ขาวหลวงปู่ฟั่น อันนี้ที่เคยมาวัดบ้านเก่าบ่อทั้งหมด และพระธรรมติติยานหลวงปู่สวง พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์และพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดพิจโสภาราม อันนี้เพื่อเราจะได้ระลึกนึกถึง ประโยชน์ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สร้างไว้ เพราะฉะนั้นสถานที่สำคัญสำคัญ เราไม่ควรจะมองข้าม วัดใดก็ตามที่ใดก็ตามถ้า ศิษยานุศิษย์มีความกตัญญู ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สถานที่ตรงนั้นจะค่อยเจริญตามลำดับ ถ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หมดสิ้นไป ถ้าผู้ใดไม่เจริญรอยตาม สถานที่ตรงนั้น หลวงตาไปดูแล้วก็เกิดธรรมสังเวชบางที่บางแห่ง แต่ก่อนพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่กันเป็นมากๆแต่พอท่านละสังขารไปแล้ว ผู้อยู่ไม่เข้าใจ บางทีก็เอาที่อื่นเอาครูบาอาจารย์รูปอื่นไปอยู่ ซึ่งไม่ค่อยจะคุ้นเคย มันก็เลยเป็นคนละเรื่องเลย <coughs> อันนี้มันน่าคิดเพราะฉะนั้นเนี่ย จำหลักเอาไว้ <coughs> สถานที่ที่ใด เราสร้างขึ้นมาด้วยกำลังศรัทธาทุกฝ่าย เราสักการะบูชา สถานที่นั้นๆมันจะก่อให้เกิดบุญเกิดกุศลแก่จิตใจของเราท่านทั้งหลาย ตลอดทั้งชาวโลก นี่เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เราจะทำวันนี้ มันมีอย่างนี้เพราะฉะนั้นหลวงตาก็เลยเสนอที่ประชุม ว่าสวดปาฏิโมกข์ย่อ เพื่อให้พอเหมาะแก่โอกาสและเวลา เพราะนั้นหลวงตาปรารภมา <coughs> ก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลาขอนิมนต์